สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาตลาดเจโมวันนี้พาคุณหญิงมาด้วยค่ะนี่เลย พาคุณหญิงมาด้วย แล้วก็ พามาซื้ออันนี้เลยค่ะมิ้นชอบกินไส้กรอกเจ้านี้มาก15 บาทค่ะแถม5ไม้แถม1ไม้ ที่ตลาดเจโม คือของเขาจะมีหมูวุ้นเส้นแล้วก็เปรี้ยวไม่เปรี้ยวอันเนี้ยของเขาวุ้นเส้นหมด ก็คือย่างไม่ทันก็เลยได้มาเฉพาะหมูแบบเปรี้ยวนะคะซึ่งเราก็ชอบมีผักด้วย ดีงามพระรามเก้าอร่อยจริง อร่อยจริงจะเอา
อร่อยมาก
อร่อย กินกับพริกสดนะดีงาม ไม่ได้กินนานมากแล้ว วันนี้วันชีทเดย์มากกินหลายมื้อมาก ปกติมันจะกินแค่วันละหนึ่งมื้อ อร่อยเจ๊ขิงเขามาขิงด้วย ขิงสดเลยนะ ร้อนตลาดร้อนมาก กินเสร็จต้องไปล้างรถ
อร่อย
อร่อยมากเจ๊อ๋อ
อืม ทำไมวุ้นเส้นมันยังอร่อยนะ เขาปิ้งไม่ทันนะ
คู่กัน อร่อย บ้านมิ้นกับตลาดนี่ห่างกัน20 โลอะแต่มิ้นชอบมาเดินมากไกลแค่ไหนก็มา10 โลมั้งไม่ใช่20ตลาดเจโมอยู่เลียบทางด่วนเส้นบางนา เส้นกิ่งแก้วอะ ใครส่งไลน์มา เด้งตลอดเวลา เจ๊ เขาให้พริกมันน้อยจังเลยอ่ะ เขาเห็นว่าหน้าตามามีไม่น่าจะกินเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะ เวลามิ้นไป ตามร้านอาหารหรือว่าร้านข้าวแกงอะไรเงี้ย แม่ค้าจะคิดว่ามิ้นกินน้อย <laughs> คือเขาก็อยากกินน้อยกินเผ็ดหน้าตาแบบนี้ไม่น่าจะกินเผ็ดอะไรเงี้ย ตอนอยู่มหาลัยใช่ไหม เวลาไปซื้อข้าวแกงอ่ะมันก็จะบอกว่า กับไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะกับข้าวไม่ต้องใส่เยอะเพราะมิ้นเป็นคนที่กินกับข้าวไม่เปลืองแต่กินข้าวเปลืองอะไรเงี้ยมิ้นก็จะบอกขอข้าวเยอะๆแล้วก็กับข้าวไม่ต้องเยอะ เขาบอกฮะเขามีแต่คนชอบแบบว่ากับข้าวเยอะๆใช่ไหมแล้วก็ เขาเรียกอะไรข้าวน้อยๆอะไรเงี้ย มันเน้นกินข้าว อืม
โห ถ้ากินแค่นี้ก็อิ่ม
อร่อย กินบนรถนี่มันเป็นอะไรที่แบบ แซ่บมากมันอร่อยเพราะว่าเราเดินมาเหนื่อยๆไง ไปเดินตลาดมาเหนื่อยๆ อร่อยเหรอ ดูท่านั่ง ท่านั่งนี่ไม่มีความเป็นกุลสตรีเลย อร่อย
ขิงว่าอร่อย
ได้กินแล้วเหรอ ได้กินขิงเหรอเมื่อกี้
ว่าขิงอร่อยไหม
เผ็ดเผ็ด
หนูเคยกินขิง
ขิงดองปฏิเสธเคยกิน
ได้มันรสชาติ
ร้อนร้อน ดีมาก อิ่มมาก แซ่บมาก เจ๊รีวิวหน่อยว่าเป็นไง
อร่อย
แซ่บใช่ไหม
เออ
โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนมาไม่สวัสดีตอนลาสวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ